น้ำท่วมไปขนาดนี้
ที่เป็นงอกเหรอครับหลวงพ่อ
ที่เดิมวัดเนี่ย
วัดไหนก็เป็นวัดประตูด่านหลวงพี่
อะไรอ่ะมาก็ถามตรงนี้ไปดวงแรกเป็นสั่งเหรียญทวง
เดี๋ยวมาตกเย็นครับ
แล้วก็ผัดผักรวมมิตรใส่กุ้งต้มแซ่บกระดูกอ่อนแล้วก็ไข่ไข่เจียว
เจ็ดเจ็ดนี่นี่คนนี้นี่คนสุดท้องชื่อพันพันรู้จักยัง รู้จักชื่อพัน ลงมาเลยลงเลยลงเลย
ต้องผอมเลยหลวงพี่
ฮะ
แจงถือ
ผมไปรับมาเช้ามืดเอาตัวนี้ดีกว่ามั้ง
ฮะ
ตัวนี้ดีกว่ามั้ง
ไม่รู้เนี่ยเห็นกันตัวจังเลยจังเนี้ย เอาหมดมันเอาหมดไม่เหลือแพ้ใครเลย
อย่างของมันเลย
เขาบอกเขารู้จักชื่อ คุณชื่อ
ตัวเมือง
บางวัดอะครับ
คิดคิดตังค์สี่หมื่นกว่า
ใช่
เอาคนละครึ่ง
ออกคนละครึ่งยังไง
เอาเลยให้ปูจะเหมาหมดลูก
แล้วแต่หลวงพ่อไม่ต้องไหวได้
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวพ่อเอง หายเยอะแล้ว ทานข้าวไหม
นะครับทุกทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับคณะลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวกลับ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะหลวงพ่อท่าน
หาการเรียนได้กินข้าวกัน
ยสมิงสมัยเย โหติโส มนัสสะสมนังวาปนัญเย ปิอันติปติระ ขันโท วิญญาณ สังฆอิทังสัง หิตังสมัญญาติอายตนะวตาปุคลาติปันนโกภะเรติมากุศลา อัญญมัญญปัจจโย สัทธา รัมมนังวายังยังวาปนา กันโต สัง
จิตตั้งใจอธิษฐานนะครับ
มาจิตวานิโรธาสุโข โน อุปาจิตวานิ
หลาย ได้บำเพ็ญแล้ว หีบพร ขอคุณพ่อฉุยหีบพร
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
มาร่วมกันส่งดวงวิญญาณและมาร่วมกันไว้
พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีนะครับ ท่านก็จะเดินทางกลับวัดปทุม
ถามว่าเช็คอินสิบสี่ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์นะพี่ เออนี่มันที่สิบสองนะจอก็จะ ไปภาคจอ จากขอนแก่น
ตอนนี้หลังจากเสร็จพิธีทั้งหมดแล้วนะครับ หลวงพ่อท่านพระครูปลัดสมนึกพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดท่าซุงก็เข้ากราบลาหลวงพ่อท่านพระครูภาวนาธรรมนิเทศนะครับ เพื่อเดินทางกลับวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
พ่อไปตายมาแล้ว นั่นแหละจะพลาดแล้วไง หลังเราไม่ไหวไง ไม่ในเทปก็เคยได้ยิน เคยได้ยินในเทปด้วย